สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญนันท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หารือร่วมกับกระทรวงทรัพยากรน้ำแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้มีการขับเคลื่อนงานด้านภาคการเกษตรของประเทศไทยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดีมีรายได้เพิ่มขึ้นพัฒนาการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับมาช่วยในการผลิตสินค้าเกษตรส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับขยายตลาดสินค้าเกษตรที่มีอยู่เดิมเพิ่มตลาดใหม่ๆทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับซึ่งประเทศไทยก็มีสำนักบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับที่จะทำหน้าที่ดูแลการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศอยู่ครับ
กรมชลประทานมีมาตรการการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่ชลประทานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเกษตร รวมถึงมีการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งและการเติมน้ำในเขื่อน รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2560 เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการน้ำและเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาจัดทำเป็นฐานข้อมูลกลาง ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว น่าเชื่อถือและทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ อีกทั้งศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะจะใช้เป็นศูนย์กลาง นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศและคลังข้อมูล รวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรทางการเกษตรอย่างยั่งยืนอีกด้วย ในส่วนของฝ่ายจีนได้มีโครงการอนุรักษ์น้ำหลายประเภท อาทิระบบอนุรักษ์น้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมและลดภัยพิบัติ ระบบน้ำประปาในเมืองและชนบท และระบบชลประทานพื้นที่เพาะปลูก รวมทั้งสร้างอ่างเก็บน้ำและเขื่อน ซึ่งสามารถปกป้องประชากรและเขตเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่ฝ่ายไทยจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการบริหารระหว่างกันค่ะ
ใช่ครับและสำหรับการหารือในครั้งนี้นะครับทางฝ่ายไทยได้ให้ความสนใจแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับอย่างเช่น AI และระบบอัจฉริยะอื่นๆนะครับเพื่อการควบคุมระบบชลประทานการจัดการน้ำในแปลงนาการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศครับรวมไปถึงพร้อมที่จะสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมโครงการภายใต้ความร่วมมือแม่โขงล้านช้างที่มีความเกี่ยวข้องกับงานพัฒนาทรัพยากรน้ำในมิติต่างๆนะครับโดยเฉพาะในด้านการบริหารจัดการน้ำข้ามพรมแดนการลดผลกระทบจากภัยพิบัติทางน้ำการจัดการทรัพยากรน้ำความมั่นคงทางน้ำผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับซึ่งทางฝ่ายประเทศไทยนะครับก็ได้ให้ความสำคัญสำหรับข้อมูลที่แม่นยำจึงได้มีการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับเพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับโดยใช้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศนำมาบูรณาการในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติและช่วยคาดการณ์ระดับของน้ำนะครับ
ในโอกาสนี้ฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานร่วมว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการด้านทรัพยากรน้ำและการชลประทานไทยจีนครั้งที่ 5 ในปี 2568 ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพของทั้งสองฝ่าย รวมทั้งฝ่ายจีนมีความประสงค์ปรับปรุงข้อบทใน MOU ที่ดำเนินการมากว่า 20 ปี ให้ครอบคลุมประเด็นความร่วมมือที่ทั้งสองฝ่ายเห็นสมควรจะให้มีร่วมกันในอนาคตมากยิ่งขึ้น ซึ่งกรมชลประทานอยู่ระหว่างการประสานดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
สำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรีครับเพื่อรับฟังปัญหาและหารือแนวทางการแก้ไขให้ประชาชนได้ใช้น้ำอย่างยั่งยืนนะครับโดยมุ่งมั่นสานต่อโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับให้สามารถเกิดประโยชน์ทุกภาคส่วนและมีประสิทธิภาพสูงสุดตามแนวพระราชดำริในการสืบสานรักษาต่อยอดและตามนโยบายรัฐบาลครับตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกาะจันทร์และอำเภอพนัสนิคมนะครับได้มีแหล่งน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรอย่างมั่นคงครับ
นอกจากการแก้ไขปัญหาน้ำแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอความร่วมมือเกษตรกรในพื้นที่ปรับเปลี่ยนการปลูกมันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นๆที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มและมีตลาดรองรับ โดยได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร และกรมพัฒนาที่ดินบูรณาการร่วมกันในการดูแลดินและพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่แห่งนี้เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะครับเป็นโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สร้างเสร็จแล้วเมื่อปี 2558 นะครับสามารถกักเก็บน้ำได้ 125 ล้านลูกบาศก์เมตรครอบคลุมพื้นที่รับประโยชน์มากกว่า 127,000 ไร่ในหลายอำเภอของจังหวัดชลบุรีครับทั้งนี้นะครับรัฐบาลได้วางแผนขยายศักยภาพโครงการเพิ่มเติมนะครับกรมชลประทานเสนอแผนดำเนินการต่อยอดโครงการปี 2568 ถึง 2569 นะครับโดยวางแนวท่อสร้างแก้มลิงพร้อมระบบกระจายน้ำในหลายพื้นที่ครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและบรรเทาปัญหาภัยแล้งซึ่งการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำคลองหลวงสามารถส่งน้ำเพื่อช่วยเกษตรกรในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรอุตสาหกรรมและปศุสัตว์ในพื้นที่ชลประทานประมาณ 40,600 ไร่นะครับครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอเกาะจันทร์และอำเภอพนัสนิคมอีกทั้งยังสามารถเป็นแหล่งน้ำเพื่อทำการประมงขยายพันธุ์สัตว์น้ำรวมไปถึงการช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชลบุรีได้อีกด้วยครับ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน ติดตามการดำเนินงานโครงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรม ด้วยระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยแม่ละงองน้อย ลุ่มน้ำแม่งัดฝั่งตะวันออก ลุ่มน้ำสาขาและลุ่มน้ำหลักแม่น้ำปิง ณ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา ชะล้างพังทลายของดินโดยโครงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินเป็นโครงการที่สามารถช่วยป้องกันผลกระทบจากตะกอนดินต่อคุณภาพและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำได้รวมถึงช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ภาคการเกษตรอีกด้วยค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินนะครับเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินในเร่งขับเคลื่อนโครงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินและฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมนะครับด้วยระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในภูมิภาคต่างๆเพื่อลดปัญหาชะล้างพังทลายของดินปรับโครงสร้างของดินในแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกครับตลอดจนช่วยรักษาระบบนิเวศของดินครับให้เกิดการใช้ที่ดินได้อย่างยั่งยืนรวมถึงช่วยฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรมด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วยเนื่องจากประเทศไทยในปัจจุบันครับมีพื้นที่ที่สูญเสียดินมากกว่า2ตันต่อไร่ต่อปีครับหรือร้อยละ24ของประเทศมีระดับการชะล้างรุนแรงอยู่ที่ร้อยละ10ของพื้นที่ประเทศครับซึ่งส่วนใหญ่จะกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ลาดชันสูงหากไม่เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็จะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมของประเทศในอนาคตต่อไปได้ครับ
สำหรับขั้นตอนในการดำเนินโครงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินที่พร้าวเชียงใหม่โมเดลนั้นสำนักวิศวกรรมเพื่อการพัฒนาที่ดินได้เข้ามาสำรวจวิเคราะห์สภาพปัญหาทางกายภาพและชีวภาพของพื้นที่รวมถึงได้ทำการออกแบบงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วนคือ 1. พื้นที่ต้นน้ำได้ทำบ่อดักตะกอนดินปรับพื้นที่ทำขั้นบันไดดินแบบต่อเนื่องแล้วปลูกแถบหญ้าแฝกเพื่อลดปัญหาการชะล้างหน้าดิน 2. พื้นที่กลางน้ำได้ทำการไถพรวนตามแนวระดับทำทางลำเลียงและขุดลอกลำห้วยและ 3. สำหรับพื้นที่ปลายน้ำได้ทำการปรับรูปแปลงนาให้เป็นผืนใหญ่และราบเรียบรวมถึงจัดทำระบบส่งน้ำด้วยโซลาร์เซลล์หลังจากดำเนินการแล้วเสร็จสามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ได้มากกว่า 5,000 ไร่นอกจากนี้สถานีพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ได้เข้ามาสนับสนุนในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปลูกพืชจากพืชไร่เชิงเดี่ยวเป็นพืชผสมผสานและไม้ผลพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพเพื่อช่วยพัฒนาที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกษตรกรสามารถใช้ที่ดินได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามศักยภาพของดินได้อย่างยั่งยืนและทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำมาอย่างใกล้ชิดนะครับพร้อมกับการควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรรวมไปถึงการฟื้นฟูระบบนิเวศภายในธรรมชาติครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ผมเชื่อแน่ว่าหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ 19 จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพที่แต่สิ่งที่เราตระหนักและค่อนข้างจะให้ความสำคัญนั่นคือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับไม่อยากให้พี่น้องประชาชนวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาที่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งก็มีการประชุมหารือออกแบบภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เราบูรณาการร่วมกันทั้ง 22 หน่วยงานนะครับในการออกแบบการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็อยากจะใช้พื้นที่สื่อวันนี้นะครับสร้างเครือข่ายในการทำงานนะครับอยากจะเรียนว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับผมก็ได้เชิญท่านผู้บริหารนะครับท้องถิ่น 3 สมาคมนั่นก็คือสมาคมอบจแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตนั่นคือเทศบาลแห่งประเทศไทยแล้วก็อบตแห่งประเทศไทย 3 สมาคมนะครับมาทำ MOU บันทึกข้อตกลงการทำงานร่วมกันนะครับซึ่งเราต้องตระหนักดีว่าการพัฒนาประเทศชาตินะครับท้องถิ่นก็สำคัญนะครับเพราะว่าพี่น้องคณะผู้บริหารแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านอยู่ในพื้นที่ท่านจะทราบดีว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนมีอะไรบ้างนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตระหนักถึงปัญหานะครับแล้วก็ใช้ MOU ในการทำ MOU ร่วมกับท้องถิ่นในการออกแบบการทำงานนะครับก็ได้หารือกับท่านอธิบดีกรมประมงนะครับในการแพร่ระบาดของปลาหมอคางสีดำซึ่งมีการกำจัดมาต่อเนื่องแล้วก็ได้ทำแผนการทำงานมาตลอดเพราะผมก็ลงพื้นที่กับทางท่านอธิบดีและคณะผู้บริหารของกรมประมงนะครับจุดแรกที่เราไปคือที่ปากน้ำชุมพรนะครับก็ไปดูก็พบการแพร่ระบาดในบริเวณปากน้ำแล้วก็บริเวณทะเลน้ำตื้นครับก็ร่วมกับทางประมงจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คณะผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็ออกแบบการทำงานร่วมกันช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางชุมพรได้รับผลกระทบพอสมควรแล้วก็ที่ผมไปเสร็จปุ๊บก็ได้รับข้อมูลมาก็ออกแบบนะครับการทำงานกำหนดจุดซื้อนะครับโดยให้พี่น้องประมงพื้นบ้านนะครับช่วยกันจับเอามาขายให้กับการยางประเทศไทยซึ่งการยางประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการกำจัดครั้งนั้นแล้วก็กรมประมงเป็นผู้กำหนดจุดรับซื้อนะครับแล้วก็ใช้ปลาหมอคางสีดำที่เราซื้อไปแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ไปทดลองใช้ในแปลงสวนยางของพี่น้องเกษตรกรปรากฏว่าปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพที่การยางเอาไปใช้นะครับทดลองเนี่ยใช้ได้ผลนะครับเนื่องจากปลาหมอคางสีดำนี้เมื่อไปหมักเสร็จปุ๊บจำนวนโปรตีนเขาค่อนข้างสูงทำให้น้ำยางมีคุณภาพเยอะขึ้นนะครับพอได้ผลปุ๊บการยางประเทศไทยก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปแจกพี่น้องเกษตรกรในแปลงสาธิตนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องจำหน่ายเพื่อที่จะเอาเงินเอามาให้กรมประมงเรา ซื้อปลาหมอคางสีดำหมุนเวียนนะครับก็เอาไปใช้แบบนี้ ในส่วนของปลาหมอคางสีดำนะครับที่แพร่ระบาดในส่วนของท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ผมก็อยากจะฝากไปยังคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยที่ท่านกำกับดูแลอยู่นะครับ เราต้องทำงานร่วมกันนะครับวิกฤตครั้งนี้นะครับการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำนี่เป็นวิกฤตระดับชาตินะมันไม่ใช่ปัญหาของใครเป็นปัญหาของชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะรณรงค์ในการกำจัดอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับปลาหมอคางสีดำที่เข้าแพร่ระบาดในส่วนของทะเลน้ำตื้นนะครับ ก็คงจะต้องบูรณาการร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ฝากผู้บริหารระดับประเทศนะครับ ในเมื่อเป็นวิกฤตของชาติเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ก็อยากจะใช้เวทีนี้นะครับเชิญชวนทุกหน่วยงานทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการร่วมกันออกแบบการทำงานร่วมกัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐเอกชนนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็เรียกร้องนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กระบอกเสียงที่พี่น้องประชาชนท่านออกมาเคลื่อนไหวก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่ให้รัฐบาลได้รับรู้นะครับ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำมาอย่างต่อเนื่องครับโดยการควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำที่พบการระบาดด้วยเครื่องมือประมงที่มีประสิทธิภาพและการนำปลาหมอคางดำมาผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพให้กับเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนอกจากนี้นะครับกรมประมงยังได้ดำเนินมาตรการต่างๆครับในการกำจัดปลาหมอคางดำออกจากแหล่งน้ำธรรมชาติและบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่อไปควบคู่ไปกับการเร่งฟื้นฟูระบบนิเวศในแหล่งน้ำธรรมชาติให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะในปัจจุบันปัญหาปุ๋ยหรืออาหารสัตว์ที่มีราคาแพง ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตของเกษตรกร การผลิตแหนแดงเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมี และลดปริมาณการใช้อาหารสัตว์สำเร็จรูป ซึ่งสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอลดต้นทุนการผลิตด้วยการใช้แหนแดงมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับแหนแดงนะครับเป็นเฟิร์นลอยน้ำชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคูคลองหนองบึงหรือแหล่งน้ำธรรมชาติครับจะมีต้นขนาดเล็กโดยในระยะเริ่มต้นครับจะมีสีเขียวคล้ายกับแหนเป็ดเมื่อโตเต็มที่หรือแก่แล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำหรือสีน้ำตาลประกอบด้วยส่วนต่างๆครับอย่างเช่นลำต้นรากและใบ โดยแหนแดงครับจะมีกิ่งแยกออกจากลำต้นนะครับในส่วนใบของแหนแดงนั้นเกิดขึ้นตามกิ่งที่เรียงสลับกันไปมาใบแบ่งออกเป็น2ส่วนคือใบบนและใบล่างครับใบของแหนแดงทั้ง2ส่วนครับจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับใบล่างมีลักษณะค่อนข้างโปร่งใสมีคลอโรฟิลอยู่น้อยครับแต่ส่วนของใบบนนั้นเป็นสีเขียวมีคลอโรฟิลสูงที่เกิดจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อาศัยอยู่ในโพรงของใบแหนแดงครับซึ่งสาหร่ายชนิดนี้นะครับจะทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนในอากาศเอาไว้ครับทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับโรงงานผลิตปุ๋ยและสามารถผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้แหนแดงนั้นมีธาตุอาหารที่สูงสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากครับแหนแดงในธรรมชาติก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ที่นิยมเพาะเลี้ยงในประเทศไทยก็คือสายพันธุ์อาซอลล่าไมโครฟิล่าครับเป็นสายพันธุ์ที่ทางกรมวิชาการเกษตรนั้นได้นำมาพัฒนาปรับปรุงให้มีขนาดใหญ่ขยายพันธุ์ได้เร็วครับช่วยให้มีปริมาณผลผลิตที่สูงกว่าสายพันธุ์อื่นถึง10เท่าและสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงแค่30วันครับ
สำหรับการเพาะเลี้ยงแหนแดงควรมีบ่อเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้ต่างหากค่ะ เนื่องจากแหนแดงมีไนโตรเจนสูงและมีเนื้อเยื่อค่อนข้างอ่อน ทำให้แมลงต่างๆจะเข้าไปทำลายได้ง่ายค่ะ ฉะนั้นต้องมีบ่อเพาะเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้ หากนำแหนแดงลงไปใช้ในแปลงหรือถูกแมลงทำลายเสียหาย สามารถใช้แหนแดงที่เลี้ยงไว้ในบ่อได้ทันทีค่ะ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปหาแม่พันธุ์ใหม่นะคะ สำหรับการเพาะเลี้ยงแหนแดงสามารถทำได้ทั้งการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์และบ่อดินขุดโดยการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เริ่มจากเตรียมวงบ่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 80 เซนติเมตร ต่อมานำดินมาผสมกับปุ๋ยคอกในอัตราส่วน 4:1 แล้วเทลงในบ่อให้สูงประมาณ 50 เซนติเมตร เติมน้ำให้มีความสูงจากผิวดินประมาณ 5-10 เซนติเมตร ทิ้งให้ตกตะกอนแล้วช้อนตักเศษที่ลอยบนผิวน้ำออก จากนั้นใส่แหนแดงสดลงไปในบ่อ 50 กรัม แล้วเขี่ยให้กระจายเสมอทั่วทั้งบ่อ การเลี้ยงในบ่อซีเมนต์จะต้องติดมุ้งตะข่ายเพื่อพรางแสงให้แหนแดงเจริญเติบโตได้ดี และยังเป็นการป้องกันแมลงศัตรูแหนแดงไปพร้อมกัน โดยแหนแดงใช้ระยะเวลาขยายพันธุ์จนเต็มบ่อประมาณ 1-2 สัปดาห์ และจะเจริญเติบโตขยายตัวไปเรื่อยๆ เมื่อแหนแดงเจริญเติบโตได้เต็มบ่อก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ค่ะ
ในส่วนของการเพาะเลี้ยงแหนแดงแบบบ่อขุดนะครับเนื่องจากแหนแดงนะครับเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำลึกครับก็ให้ขุดดินในลักษณะที่เหมือนท้องนาและปล่อยน้ำให้ลึกประมาณ 5-10 เซนครับให้เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับอีกทั้งการเลี้ยงแหนแดงแบบบ่อขุดควรพรางแสงด้วยสแลนหรือเลี้ยงในที่มีร่มไม้รำไรนะครับเนื่องจากเป็นพืชที่ไม่ชอบแดดจัดโดยบ่อขนาด 5 ตารางเมตรนะครับจะใช้แหนแดงลงไปขยายพันธุ์ประมาณ 10 กิโลกรัมและแหนแดงจะเจริญเติบโตเต็มบ่อภายใน 10-15 วันนะครับก็สามารถตักแหนแดงไปปล่อยลงบ่ออื่นหรือนำไปขยายพันธุ์ในพื้นที่อื่นได้ต่อไปครับ
สำหรับการใช้ประโยชน์จากแหนแดงก็มีด้วยกันอย่างหลากหลายค่ะ โดยเริ่มกันที่นาข้าวค่ะ สามารถใช้เป็นปุ๋ยพืชสดได้ โดยให้เกษตรกรหว่านแหนแดงก่อนหว่านข้าวค่ะ หรือดำนาในอัตรา 100-300 กิโลกรัมต่อไร่ รักษาระดับน้ำให้ลึกอย่างน้อย 5 เซนติเมตร เพื่อให้แหนแดงเพาะขยายพันธุ์ในพื้นที่แปลงนา จากนั้นประมาณ 20-30 วันแหนแดงจะเจริญเติบโตเต็มที่ให้เกษตรกรปล่อยน้ำออกแล้วไถกลบแหนแดงทำการตีเทือกเสร็จจึงหว่านข้าวหรือดำนาได้ค่ะหากเกษตรกรต้องการทำนาดำให้หว่านแหนแดงลงไปในนาหลังจากดำนาเสร็จแล้วนะคะแหนแดงจะไปขยายพันธุ์ในพื้นที่แปลงนาเนื่องจากนาดำมีลักษณะเป็นบ่อน้ำตื้นประโยชน์ที่ได้ก็คือแหนแดงจะช่วยบดบังแสงแดดซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้วัชพืชโตขึ้นในนาข้าวได้อีกด้วยค่ะสำหรับการใช้แหนแดงในนาและการไถกลบแหนแดงก่อนปักดำสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวได้เทียบกับการใส่ปุ๋ยยูเรียในอัตรา 5 กิโลกรัมต่อไร่นะคะทำให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าวและช่วยลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ครับและนอกจากนี้นะครับแหนแดงยังสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยสำหรับผักกินใบต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งหรือผักสลัดนะครับโดยการนำแหนแดงครับมาตากไว้ประมาณ2วันแล้วเก็บใส่กระสอบรวบรวมไว้ซึ่งวิธีการใช้ก็แค่นำมาคลุกกับดินครับหรือรองก้นหลุมประมาณ1กำมือโดยแหนแดงแห้ง1กิโลกรัมนะครับสามารถใช้ในพื้นที่แปลงปลูกผักประมาณ2ตารางเมตรนะครับอีกทั้งปริมาณแหนแดง1กิโลกรัมนะครับจะเทียบเท่ากับใช้ปุ๋ยยูเรียประมาณ100กรัมซึ่งสามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างดีครับหรือจะเอามาผสมกับวัสดุเพาะกล้าก็ได้นะครับโดยใช้แหนแดงแห้งในอัตราส่วน20กรัมผสมกับดินเพาะ1กิโลกรัมครับต้นกล้าที่ใช้แหนแดงผสมกับวัสดุปลูกก็จะสามารถเจริญเติบโตเร็วกว่าต้นกล้าที่ไม่ใส่แหนแดงนะครับเนื่องจากแหนแดงนั้นมีปริมาณไนโตรเจนที่สูงซึ่งเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกพืชครับและนอกจากนี้แหนแดงแห้งยังสามารถเก็บไว้ในกระสอบได้นานถึง3ปีโดยที่ธาตุอาหารต่างๆนั้นยังอยู่ครบถ้วนอีกด้วยครับ
นอกจากนี้แหนแดงยังสามารถนำไปทำเป็นอาหารสัตว์ได้เนื่องจากเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงประกอบด้วยโปรตีนไขมันเซลลูโลสและแร่ธาตุมากมายค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งแบบสดและแบบแห้งสามารถเลี้ยงสัตว์ได้หลายชนิดค่ะโดยการใช้เลี้ยงไก่ให้นำแหนแดง10กิโลกรัมรำอ่อน5กิโลกรัมและรำหยาบ5กิโลกรัมเทลงไปในกระมังนะคะแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำน้ำหมัก1ลิตรผสมกับน้ำเปล่าอีก1ลิตรใส่ลงไปค่ะแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนะคะก็สามารถนำไปเป็นอาหารได้โดยให้ไก่กินในช่วงเวลาเช้าและเย็นซึ่งอาหารสูตรนี้ก็จะช่วยให้ไก่เจริญเติบโตได้เร็วแข็งแรงและป้องกันโรคต่างๆได้การนำไปเลี้ยงเป็ดด้วยแหนแดงสามารถปล่อยให้เป็ดลงกินตามธรรมชาติได้ค่ะซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนด้านอาหารได้ค่ะ
อีกทั้งนะครับแหนแดงยังสามารถนำมาใช้เลี้ยงปลาได้อีกด้วยนะครับโดยการนำแหนแดง10กิโลกรัมลำละเอียด1กิโลกรัมและน้ำหมักชีวภาพอีก1ลิตรครับนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก็สามารถนำไปเป็นอาหารปลาได้แล้วครับสำหรับในบางพื้นที่นะครับเกษตรกรจะนำปลาลงไปปล่อยในนาข้าวที่เพาะเลี้ยงแหนแดงไว้ร่วมด้วยนะครับก็จะสามารถช่วยเพิ่มน้ำหนักปลาได้อีกทั้งมูลปลาที่ถ่ายออกมาหลังจากกินแหนแดงเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวครับซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณผลผลิตได้อีกทางหนึ่งด้วยครับและนอกจากนี้นะครับแหนแดงก็ยังสามารถนำมาใช้เลี้ยงหมูวัวหรือแพะในช่วงหน้าแล้งได้ โดยการใช้แหนแดงสดหรือแห้งครับมาผสมกับฟางหรือหญ้าแห้งเพื่อเป็นการช่วยเพิ่มโปรตีนที่มีคุณภาพดีให้กับสัตว์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
จะเห็นได้ว่าแหนแดงมีประโยชน์ในด้านการเกษตรอย่างหลากหลาย ซึ่งช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน ทำให้นาข้าวและพืชผักเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และเป็นอาหารที่มีคุณภาพในการเลี้ยงสัตว์ได้ จึงนับได้ว่าแหนแดงเป็นพืชทางเลือกอีกชนิดที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างดีค่ะ สำหรับเกษตรกรที่สนใจข้อมูลแหนแดงเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร กรมวิชาการเกษตรค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆ หรือต้องการติชมรายการนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านอีเมลครับ moacpr@gmail.com และนอกจากนี้นะครับ ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ